วันนี้มาทำอะไรครับอะไรคิดครับ
ว่าวันนี้เราจะมา ดูนะครับว่ากล้วยติดเชื้อนะครับ เราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ
เดี๋ยวน้องถอยเราก็ดูซิว่ามันเป็นกล้วยอะไรน้องถอยแล้วก็เอาหัวแย่มา นะครับ
เห็นหรือเปล่า
นะฮะ เห็นครับเห็นเอานี่คือกล้วยโนโนะนะครับใบสีชมพูนะครับ สีชมพูนะกล้วยชมพูนั่นเองนะครับผมตอนนี้หลอดเดินปกติ อ่ะโอเค
ใช่ครับ
ตัวนี้หลอดเดินปกติแต่สิ่งที่ไม่ปกติคือลูกมัน
ดูมันปกตินะ
นะ ลูกมันบางต้นก็ปกติบางต้นก็ไม่ปกติโอเค อ่ะเริ่มเลยครับเริ่มเลยฮะ อ่ะอธิบายไปด้วยนะครับต้นนี้ไม่ได้ตัดสะดือออกนะ
ใช่เราจะเห็นสะดือตรงนี้นะครับ
แล้วสะดือกล้วยเป็นไงเอาลองเอามาให้ท่านผู้ชมดูทางนี้หน่อย นี่คือสะดือนะครับสะดือกล้วย นะครับโอเค
ทำการตัดสะดือก่อน ให้ผู้ชมดูก่อน
โหมันใหญ่ขึ้นเยอะเลยเนาะ มันไม่เน่านะทุกคนเห็นไหม นี่คือสะดือกล้วยนะมันไม่เน่า
มันไม่มีวันเน่าแต่นะ
อ่ะปาดเลยครับปาดเลย เราน่าจะเกาให้เห็นขาวเลยนะฮะ
ดำปิดปี ออกเลยนะ
ไม่ต้อง ไหวไหมเนะ
ไหวครับ
ปาดลูกออกก่อนดีกว่า เดี๋ยวลูกฝั่งนู้นหักปาดลูกออกก่อนเผื่อมันรอด เนี่ยปาดออกมาแถบได้เนี่ยปาดอย่างนี้ลงไปเลยเนี่ย
นี่นะ
ใช่
แป๊บนึงครับให้ชิด
อย่าให้โดนแม่นะ
ได้
แต่ก็ให้มันรอดอ่ะ ตัดได้ไหม
โอเค เอา
ก็เอาไว้ทางนี้ดิไว้ทางนี้
อย่างนี้ได้ไหม
ปาดทีละหน่อดิโอ้โหไปปาดทีละสามหน่อเลย
มีอะไรกว่านี้ไหม
ฮะ
มีแต่น้อยมีสีส้ม
สีส้มอ่ะได้เดี๋ยวไปให้
ตรงวงมันอะ
นะ
อยู่บนวงมันเลย
อยู่บนวง
นี่เราจะดูนะครับก็นี่อันนี้ให้ดูนะลูกเขานะครับให้ดู นะครับเราจะเห็นรูนะฮะเห็นรูไหม
แต่อย่าเอามีดไปลองเอามือไปลองมีดนะเดี๋ยวจะเลือด
ครับ
ใช้ซ้ายไหมถนัดซ้ายปะ
ไม่ครับขวาครับ
ถนัดขวา ถ้าตัดซ้ายจะมองเห็นกว่า ได้ปะตัดได้ไหม หรือจะเอาคัตเตอร์
ได้ครับได้
คมปะ โอเค ลูกนี่รู้สึกมันไม่ค่อยมีรากนะ
ใช่ครับ แต่เยอะนะ
ลูกเยอะมากนะโอเค ครับ ปัดออกหมดเลย เดี๋ยวให้ดูหน่อนู้นนะ เทียหน่อ หักเลยบล็อก โอ เค
หน่อนี้ด้วยไหม
เอาทุกหน่อครับตัดออกทุกหน่อเนี่ย ตัดออกทุกหน่อเลย
จะให้เหลือแต่แม่ไว้นะครับ
อ่ะเอาหน่อใส่นี่
นี่เลย
หน่อใส่นี่เลยครับ
2 3 4 5 6 7 2
โอเค
นี่เราก็ทำการ
นี่คือหน่อนะครับ นี่คือหน่อนะครับ หน่อเยอะเลยนะครับ ไปดูแม่กัน รากนี้น่าจะโอเคอยู่นะ
ใช่ใช่ผมก็พยายามรักษาอยู่ อันนี้โอเคไหมเนี่ย ว้าว
ผ่าไปแล้ว
น่าจะไม่โอเคนะ
ผ่าไปแล้ว แต่ระวังเส้นนี้หัก พยายามรักษาเงาไว้ให้ได้เยอะที่สุด ไม่งั้นมันจะทรุดหนัก แล้วสุดท้ายก็ตาย นะครับทุกคน ปาดเลยเอามีดอะปาดออกไปเลย เนี่ยมาเดี๋ยวปาดให้ดู
อ่ะปาดฝั่งนี้ผมไม่ถนัดฝั่งซ้าย
โอเค
โอเค
นะเดี๋ยวขอที่ฉีดน้ำเดี๋ยวไปเอาที่ฉีดน้ำก่อน
นี่แล้วก็เหลือรากไว้นะฮะ รากไหนดำแล้วก็
แต่งเลยแต่งเลย
ตัดไปนะฮะ
แต่ง หมดละหมดละอย่าไปต้องไปแคะเยอะ
มันจะหมดแล้วว่า
หมดแล้ว ปล่อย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 ตรงนั้นปล่อย
ต้องนอน
เด็ดออกเด็ดออก ปาดออกเลย เนี่ยปาดตรงช่วงเนี้ยอย่าเพิ่งใจเย็นเนี่ยตรงนี้ ข้างๆหน่อ ดำๆ เนี่ยตรงนี้เนี่ยเด็ดออกให้หมด แล้วก็ตัดรากออกให้หมด ตัดออกไปเลย เนี่ยรากดำๆตรงนี้เนี่ยต้องเอาออกด้วย แงะดิใช้วิธีแงะอย่าไปปัด กล้วย
ไม่ได้ไป
บ่าวโดนรังแก ไม่คงไปดูลูกดิ
โอเค ฉีดเลยเยี่ยมเลย
นี่ดำอยู่ ไปทำไงโดนกัดมาลูก เอาคัตเตอร์มาให้หน่อยนะตรงนั้นนะ มันไม่ค่อยคมมีดเนี่ยเดี๋ยวเราคัตเตอร์ด้วยนะ เตอร์มาละ เอามือ ใช่มันจะถนัดกว่าเพราะมันรู้สึก มันคมกว่า แคะเลย ออกยัง มันโยกเยกไม่ได้ลากนะถ้ามันโยกเยกก็ ดำไม่ตรงโคนอ่ะ ถ้าดำก็ตัดเลย น่าจะดำนะดูแล้ว
เนี่ย
เอาเลยตัดออก มันจะเป็นหน่อด้วยนะตรงนั้น ตัดลึกไปหน่อย เป็นไง
สีส้มเลย สีนี้ไม่ดี
แค่ออก กาจะเหลือไปสักเส้นนะครับแต่
มันไม่ได้
เอาไว้ไม่ได้ เดี๋ยวให้ดูใน EP ต่อไปนะครับว่าเป็นยังไง ปาดไอ้ตรงนี้ออกด้วย
เยื่อมัน
มีด ตรงนี้ก็ต้องเอาออก พลิกมาเนี่ย พอพลิกกลับเนี่ย จับไปนะ โอเค ประมาณนี้ นะครับก็ ทั้งหมด9นาทีโอ้โหเยอะเลยนะครับ ก็ทำค่อนข้างจะ
นานหน่อย
นานหน่อยนะครับ แต่รับประกันว่ารอดแน่นอนอ่ะโชว์อีกรอบนึงครับ เรียบร้อย
นี่โชว์ต้นนะครับ
อันนี้โชว์หัวนะหัวแค่นี้นะอ้าวโชว์ใบ นะครับ นี่เลยนะครับนี่เลยนะฮะ ก็เป็นใบที่เรานะครับทนุถนอมมานะครับโอเคอ่ะ โชว์หน้าตาคนด้วยครับผมเอาตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละโอเค สำหรับวันนี้มีอะไรจะบอก ท่านที่เลี้ยงกล้วยไหมครับ
ถ้าสมมุติว่าถ้ากล้วยมีปัญหาแล้วก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับเป็นวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับแก้ไขเบื้องต้นนะครับ
อือฮึ แล้วเป็นไง ถ้าเกิดไม่แก้ไข
ถ้าเกิดไม่แก้ไขนะครับเขาจะ คือลูกเขาจะขึ้นมาปั๊บเขาจะดำ
จะดำ
ขึ้นมาก็จะตายอย่างเดียวนะครับ
โอเคนะครับอันนี้กำลัง KK Farm นะครับ แล้วส่วนนี้คือลูกเขาที่ตัดออกนะครับที่ขึ้นจากหน่อ
ใช่แล้ว
เสียดายไหมครับ เสียดายลูกไหม
ถามว่าเสียดายนะครับแต่เราต้อง
ถ้าคิดหน่อละ500เท่าไหร่
ก็ 3,500 นะครับเพราะมันติดหน่อนะ
โอเคก็เปรียวท้าหอนเนาะในการเลี้ยงกล้วยก็ต้องดูแลสุขภาพกล้วยด้วยนะครับช่วงนี้ ต้นนี้ปลูกมากี่เดือนแล้วครับ
ประมาณ จะ12 เดือนแล้วนะครับ
12 เดือนนะครับ ชนแล้วหรือยัง
ได้12 เดือนแล้วแต่ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง10 เดือนได้11 เดือน11 เดือนนะครับ
ครับ
เนี่ย11 เดือนก็ดูเหอะนะครับลูกๆก็ไม่ต้องดูแล้วเนาะมันจะเป็นไงนะครับก็นะครับสำหรับวันนี้
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ